เรื่องเล่า นายฮ้อยคมกับป่าช้าผีดิบ ณ ดินแดนแห่งหนึ่ง ในภาคอีสาน ที่ซึ่งผืนดินกว้างใหญ่เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าและป่าลึก มีนายฮ้อยคนหนึ่ง ชื่อว่าคม เขาเป็นคนกล้าและฉลาดหลักแหลม คอยนำฝูงวัวควายของชาวบ้าน เดินทางค้าขายไปตามดินแดนไกลๆ ด้วยความซื่อสัตย์และฝีมือในการต่อสู้ เขาจึงเป็นที่รักและเคารพของชาวบ้าน ในหมู่บ้านของนายฮ้อยคม มีป่าช้าร้างแห่งหนึ่ง ที่ชาวบ้านเล่าขานว่าเต็มไปด้วยดวงวิญญาณร้ายและผีดิบ หากใครย่างก้าวเข้าไปในป่าช้า จะไม่มีวันได้กลับออกมา ชาวบ้านต่างหวาดกลัว ไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆ วันหนึ่ง ฝูงวัวควายที่นายฮ้อยคมเลี้ยงไว้ ถูกบางสิ่งในป่าช้าร้างลักพาตัวไป เสียงร้องโหยหวนของพวกมันดังขึ้นในยามค่ำคืน และในรุ่งเช้า ชาวบ้านพบรอยเท้าแปลกประหลาดรอบๆ หมู่บ้าน มันเหมือนรอยเท้าของมนุษย์ แต่ขนาดใหญ่ผิดธรรมชาติ ชาวบ้านต่างหวาดผวาและร้องขอให้นายฮ้อยคมช่วยเหลือ นายฮ้อยคมตัดสินใจจะไปสำรวจป่าช้า แม้ทุกคนจะเตือนถึงอันตราย เขากล่าวว่า หากเราไม่กล้าเผชิญหน้า ความกลัวมันจะกลืนกินเราตลอดไป ข้าจะไปจัดการเรื่องนี้เอง นายหอยคมเตรียมอาวุธคู่ใจคือมีดสั้น อีโต้ และปืนลูกซอง พร้อมทั้งเครื่องรางจากหลวงปู่ประสิทธิ์ ผู้มีชื่อเสียงด้านปราบผี เขาเดินลึกเข้าไปในป่าช้า บรรยากาศเงียบสงัด จนได้ยินเสียงลมหายใจของตนเอง ไม่นานนัก เขาพบกับหลุมศพเก่าแก่ และเงาทะมึนของสิ่งที่มีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ ผีดิบรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัว ค่อยๆ โผล่ขึ้นจากหลุม ดวงตาของพวกมันเป็นสีแดงชาด พวกมันส่งเสียงขู่คำรามและพุ่งเข้ามาหาเขา นายหอยคมต่อสู้อย่างกล้าหาญ ใช้ปืนยิงใส่หัวของผีดิบจนล้มลง แต่ดูเหมือนพวกมันไม่มีวันตาย เขานึกถึงคำหลวงปู่ที่บอกว่า วิญญาณเหล่านี้ ถูกสาปไว้ ต้องปลดปล่อยไฟอาคมที่ตัวหัวหน้ามัน หลังจากจัดการผีดิบกลุ่มหนึ่ง นายหอยคมพบกับผีดิบหัวหน้า มันมีรูปร่างใหญ่โต ผิวหนังแข็งดังหินและเสียงคำรามสะท้านป่า เขาตัดสินใจใช้เครื่องรางของหลวงปู่ จุดไฟเผารอบบริเวณ เพื่อกักขังมันไว้ เมื่อไฟลุกโชนขึ้น ผีดิบหัวหน้าพุ่งเข้าใส่นายหอยคม เขาใช้มีดอาคมฟันเข้าที่หัวใจของมัน เสียงกรีดร้องของมันดังไปไกลและร่างของมันก็ล้มลง ทันใดนั้นเปลวไฟจากเครื่องรางแผ่กระจายไปทั่วป่าช้า วิญญาณร้ายทั้งหลายถูกปลดปล่อยและป่าช้าก็กลับสู่ความสงบ นายหอยคมกลับมาที่หมู่บ้านพร้อมข่าวดี ชาวบ้านต่างยินดีและขอบคุณเขาอย่างล้นหลาม จากนั้นเป็นต้นมา พื้นที่ป่าช้าก็กลับมาเป็นเพียงที่รกร้างธรรมดา ไม่มีวิญญาณร้ายอีกต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบคุณครับ